สอนศาสตร์ตลอดสัปดาห์นี้เรียนอะไรมาดูกัน วันจันทร์วิชาคณิตศาสตร์ม.ปลาย เรื่องแคลคูลัสตอนที่สองโดยพี่เอ วันอังคาร วิชาภาษาอังกฤษม.ต้น เรื่อง Past Perfect Continuous Tense โดยพี่ชี วันพุธวิชาภาษาไทยม.ปลาย เรื่องสังเกตคำไทยแท้ง่ายนิดเดียว โดยพี่กอล์ฟ วันพฤหัสบดี วิชาสังคมศึกษาม.ต้น เรื่องสลัดรัฐธรรมนูญ โดยครูป๊อป วันศุกร์วิชาชีววิทยาม.ปลาย เรื่องพฤติกรรมสัตว์ โดยพี่ตอง วันเสาร์วิชาเคมีม.ปลาย เรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยา โดยพี่กฤษ วันอาทิตย์ วิชาฟิสิกส์ม.ปลาย เรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลม โดยพี่ฟาร์ม มาทบทวนความรู้กันได้ทุกวัน เวลา สิบเก้านาฬิกาทางทรูปลูกปัญญา ทรูวิชั่นส์ หก และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจสอนศาสตร์